เพิ่มเติมนะครับจากกรณีที่ผม นำเครื่องมือถือของ J7 นะครับ J7 SAMSUNG J7 เข้าไปให้ร้านเขา แก้ไขปัญหานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของบริการ google play หยุดนะครับหมายถึงว่าเครื่องมันแอปเป็นเด้งนะครับ แอปเด้งในกรณีของบริการ google play หยุดอย่างต่อเนื่องนะครับ คือมันจะใช้งาน ได้บ้างไม่ได้บ้างหรือภาพรวมก็คือใช้ไม่ได้นั่นแหละครับ ก็เลยให้ทางร้านทำให้ ผมเอาไปให้ร้านเขา ก็ทำไปแล้วนะครับก็มาทวนดู นะครับขั้นตอน ตอนที่ร้านเขาทำนะครับก็คือผม บันทึกไว้ไม่ทันนะครับก็ขออนุญาตบันทึกจากคลิปนี้นะครับเป็น SAMSUNG เหมือนกันนะครับ แต่คนละรุ่นอันนี้เป็นของ Note 5นะครับแต่ฟังก์ชันน่าจะใกล้เคียงกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็ให้เข้ามาที่ ตัวตั้งค่านะครับตัวตั้งค่านะครับอยู่มุมบนนะครับ ทางขวามือหรือถ้าด้านหน้าจอนะครับก็จะมี ตัวตั้งค่าเนาะมีไหมผมก็ไม่ค่อยได้เข้าเหมือนกันนี่ครับ มีแอปการตั้งค่าเข้ามา แล้วก็ ในการตั้งค่านะครับให้เลื่อนหา คำว่า บัญชีผู้ใช้นะครับคลาวและบัญชีผู้ใช้นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ในผู้รู้นะครับ ท่านอื่นๆที่ พูดไว้ใน YouTube นะครับเขาจะบอกว่า ในการล้างเครื่องนะครับในการล้างเครื่อง เขาแนะนำให้ ไปที่ Account นะครับเมื่อกี้ผมมาที่ตั้งค่าแล้วนะครับ บัญชีผู้ใช้ก็ให้ไปที่ Account นะครับ กรณีที่เราจำ password แต่ละ Account ไม่ได้นะครับ ใน Android เนาะ Android มันก็จะ มีความสำคัญอยู่ที่ Google นะครับ Google ก็คือตัวนี้ นะครับพอดีผมใช้ Account หลายตัวในการ sync นะครับในการ sync ข้อมูล ผมจำรหัสได้นะครับแต่กรณีที่ท่านไม่สามารถจำรหัสได้เนี่ยให้ลบออกให้หมดนะครับเฉพาะ Google นะครับ ตัวอื่นไม่เป็นไรก็ค่อยไปว่ากันนะครับเขาเน้น Google เพราะว่า Google เป็นตัวที่ผูก Gmail กับ ตัวมือถือเรานะครับ เป็นตัวผูก Google Play Play Store นะครับกับมือถือเรานะครับเน้นตัวนี้ให้ลบออกแต่ถ้าเราจำได้ไม่ต้องลบออกนะครับก็สามารถที่จะ คงไว้นะครับตัวนี้สำคัญกรณีที่จำ password ได้ก็ไม่ต้องลบออกนะครับมันจะ เด้งแต่มันจะคืนค่าได้ก็ต่อเมื่อ เรามาอยู่ในโหมดของ Backup และคืนค่านะครับคือตัวนี้ต้องทำการ Backup การตั้งค่านะครับ Backup ไว้อยู่เสมอนะครับ ถ้าเรา backup ไว้มันก็จะเวลาเราล้างเครื่องนะครับมันก็จะ เด้งขึ้นมาให้นะครับโอเค ขั้นตอนนี้ก็ พอดีเสียดายอยู่ว่าดูกับร้านเขาไม่ทันนะครับพอดีร้านเอาไปถึงปุ๊บบอกอาการร้านเขาก็กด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 เลยนะครับ ถามเราน้อยมากก็เลยผมก็ดูไม่ทันนะครับ ในส่วนที่เราจะเข้าไป รีเซ็ตค่านะครับของแต่ละคนมันก็จะมีคำว่าการจัดการอย่างของเครื่องนี้นะครับก็จะมีคำว่าการจัดการทั่วไปแล้วก็ภาษาการใส่ข้อมูลวันที่และเวลาและมีคำว่ารีเซ็ตนะครับ ในคำว่ารีเซ็ตตัวนี้ มันจะมี เราเข้ามานะครับพอเข้ามา ในข้อมูลการจัดการทั่วไปเพื่อที่จะเข้ามาในรายการจะมีคำว่ารีเซ็ต นะครับเห็นไหมครับตั้งค่าใหม่ ตั้งค่าใหม่ก็คือรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดเป็นการค่าเริ่มต้น นะครับของแอป ต่างๆนะครับส่วนถัดมาก็จะเป็นรีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายก็จะเป็นพวก Wi-Fi Bluetooth และเครือข่ายอื่นๆก็เป็นให้เป็นค่าเริ่มต้นอันนี้กรณี เราใช้ในแต่ละหัวข้อนะครับส่วนหัวข้อที่เราจะใช้นะครับก็คือตั้งค่าข้อมูลจากโรงงานก็คือรีเซ็ตอุปกรณ์ของคุณกลับสู่ค่า เริ่มต้นจากโรงงาน อันนี้จะลบข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงไฟล์และแอปที่ดาวน์โหลดนะครับแต่มันก็จะ ให้แอปก็คือกรณีที่เราคืนค่าไว้ไอ้ backup ข้อมูลไว้แล้วมันก็จะเด้งแอปเดิมที่เรา ทำการไอ้ backup ข้อมูลไว้นะครับ การ backup ก็จำเป็นอยู่นะครับ โอเคก็จะเป็นตั้งค่าข้อมูลจากโรงงานแล้วก็เข้าไปนะครับเป็นการรีเซ็ตแต่อันนี้ผมไม่ได้เข้าไปนะครับเพราะว่า ผมยกตัวอย่างว่าเราจะเข้าจากช่องไหนได้บ้างนะครับ โอเค ครับหลังจาก ล้างข้อมูลเสร็จก็ไปสู่การตั้งค่าของแอปต่างๆนะครับที่จะใช้งานโดยทั่วไปนะครับแอปที่เราใช้งาน บ่อยๆก็จะมี Line ใช่ไหมครับ Facebook Message ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตรงนั้นก็ไปตั้งค่ากับทางร้านเขาอีกทีครับ
อ้ายมีแบตบ่นี่ คันบ่มีแบตตกดับเลยเดะนี่
ชาร์จเพิ่งชาร์จมาประมาณ90ชาร์จ100นั่นแหละแต่มันน่าจะเหลือสัก80 90กว่าๆอยู่
แสดงความปลอดภัยแล้ว ให้เขาเบิ่งว่ามันเป็นหยังจั่งหน้าจอมันจั่งบ่ดับ
เอา Wi-Fi บ่ หรือบ่ต้อง
เดี๋ยว มีไหมมันจะดับปกติพูดถึง มันก็ดับปกติ
ไม่ดับ
นี่ไง มันก็ดับอยู่นะ
มันไม่มีซิมแล้วมันดับเลย
ไม่เกี่ยวค่ะ มันก็ดับอยู่พอเราเปิด
มันไม่ดับไม่ดับไม่ดับมัน
อ่ะ จ้ะ
อืม
โอเคงั้นเอา
ขนาดผมจะลองล็อก วนๆมันยังไม่ดับ
ได้อยู่ค่ะไม่ติด Gmail
ไม่ติดใช่ไหม
โอเคจ้ะพี่
มันรับเลยใช่ไหม
จ้ะโอเคถือว่าผ่าน ดีไม่เสีย500-600ติด Gmail มันยาก
อืม
อ่ะเพราะว่าถึงพี่จะใส่ อันนี้พี่ก็โหลดแอปแล้วก็เข้า Gmail นะคะแล้วก็โหลดเฟซโหลดไลน์ แล้วเข้าเบอร์นั้นเลย ไม่เต็มอ่ะลองค่ะเข้า Gmail เลยค่ะอันนี้คือสร้าง Play Store พี่จำ Gmail ได้เนาะ
ได้
ลองปลดล็อกดิเมื่อกี้ในแม่ยังปลดล็อกมันยังดับ
ใช่อันนี้เนี่ย เห็นไหมถ้าปลดล็อกมันก็ดับ จ้ะถ้าเปิดหนูเปิดถ้าหนูปลดล็อกนะแม่ ก็ดับ
แม่ก็ปลดล็อกเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยแล้วมันก็แม่จะดับ หนูปลดล็อกแล้วเดี๋ยวมันจะดับ น่ะดับแล้ว ดับหมด
แม่ ก็ปลดล็อกดูเมื่อกี้ลองหน่อย
ถัดไปให้หน่อย ใส่แล้ว
เดี๋ยวรอมันเมื่อไรเดี๋ยวรอซางกำลังเข้ามาจ้ะ
ใช่เอาซิมใส่แล้วมันไม่ดับ ถ้าเอาซิมใส่แล้ว
ได้จ้ะ
ได้
เดี๋ยวน้องโทรบอกด้วยจ้ะว่ามันเป็นน้ำอีหยังที่สองบวกสองอะไรก็ลูกค้าด้วยจ้ะ
ตาย ถ้าเอาซิมใส่แล้วมัน
เดี๋ยวอะไร
ล็อกได้มันก็ไม่ดับ
ของหนูดับละ
รหัสผ่าน
เอาซิมมาใส่ลองดู
รหัสผ่านด้วย
ของพี่ เดี๋ยวหนูลองใส่ซิมหนูดู โอเคจ้ะ
ใส่แล้ว ถัดไปให้ มาแล้ว
นี่ก็ได้อันเดียวกันรุ่นเดียวกัน
ดีนะนี่ทำไว้ให้ตั้งแต่นานแล้ว 4-5 ปีที่แล้ว
อันนี้คือเปิดเพลงสโตร์
ไม่ที่อันที่เหลือผมทำนั่นอยู่ที่จริงว่าจะทำเองแหละแต่ผมไม่มั่นใจ
ถ้าเป็นเครื่องนั้นมัน1,300ค่ะ1,390ลดได้1,300เป็นของน้องเขาขาย1,300แต่ทิวลดได้คือทิวให้แม่เฉยๆ
ถ้าทำเองจะติดอะไรก็
แต่ถ้าเป็นของทิวมัน1,100จ้ะ
ยุ่งยาก น่าจะผ่านแล้วเนาะเพราะว่าเข้ารหัสได้
เป็นบียอน บีโอเคค่ะติดตั้งนะคะ อัปเดตก่อน อันนี้พี่เข้าเองเนาะเป็นเบอร์โทรเป็นเบอร์
เบอร์โทรอย่างเดียว
โทรอย่างเดียวก็เรียบร้อยสำหรับหนู
ถ้ามีรหัสผมก็ไม่รู้
จ้ะ
ไลน์ก็ไม่ต้อง
ไลน์ก็เป็นเบอร์โทร
เบอร์โทร
โหลดแอปก่อนแล้วก็เข้าไปใส่เบอร์โทรอย่างเดียวมันจะส่งรหัสมาให้พี่ใส่ใหม่ จ้ามา
เดี๋ยวที่เหลือผมแอปอื่นๆเดี๋ยวผมจัดการต่อให้
โอเคจ้ะไอเดี๋ยวเราติดตั้งให้นะ
เอา สองตัวนี้ก็ได้
โอเคจ้ะ
กับ Message อีกตัวหนึ่งมั้งที่แกใช้บ่อยมี3 ตัวหลักๆนี่แหละ
ไม่เสร็จ เห็นไหม จากที่เราล้างแล้วมันเร็วค่ะคุณพี่เห็นไหมไอมันเร็วเห็นว่าจ้ะพี่ จ้ะเห็นว่ามันเร็วจดๆเลยได้จ้ะ
เอาเปลี่ยนอัน
จ้ะให้มันโหลดก็
หน้ากากให้เพื่อนก็ได้
หาเปลี่ยนหน้ากากก็สิได้ไหมแต่บัดนี้แต่ซ้ำนี่ก็ไหม้แล้ว บ่เปลี่ยนให้มันก็บาดมือเราแล้วเนาะจ้ะ
ว่ามันกันว่าเปลี่ยนเดี๋ยวมันสิห่างเร็วโพด
แม่นจ้ะ โอ้ยเจอลูกค้าที่แบบบ่เคยพ้อเด้อให้ได้พ้ออีกเด้อแบบนี้ อืม ได้ เห็นสิ
เฮ้ยมันก็บ่หายแล้วมันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบน เห็นบ่ หายไปแล้วเนาะ
เออหายไป
เห็นบ่ ผมใส่เล็บสกิดเมื่อกี้มันอยู่ข้างบน
โอ้โอ้ยสะพอมันเลยออกเนาะอ้ายโอ้ยเนาะสะพอมันบ่ออกเนาะโอ๊ย
มันเป็นคาบบนแหมมันคาบล่าง
มองหันเฟซก็ยังบ่ออกเนาะอ้ายสะพอนบ่ออกจักเทื่อ
เออเจ้าไปเอาข้างบนผมเลยใบมันอ๋อสะดุดมือผมเลยแกะออก
ติโอ้จ้ะโอเค
หลุดไปแล้วจบ
จบ อันเบอร์ใดที่เราใส่คะพี่จำรหัสมันได้บ่ล่ะ
ศูนย์ มันรหัสบ่ได้แล้ว
พี่ใส่เบอร์ใดคะ
เครื่องนี้แม่นบ่
ค่ะโอแม่นค่ะ ส่งข้อความมาในเบอร์ที่ตัวนี้นะคะ
เออมันเด้งเองเลยใช่ไหม
จ้า
โอเคเรียบร้อย
จ้า
โอเค
ถ้าจะย้าย
เดี๋ยว Facebook นี่ใส่อะไร
อันนี้ถ้าสมมติว่ามันให้ย้ายบัญชีเบอร์เดิม
เบอร์เดิม
เบอร์โทร0
เบอร์เครื่องนี้ใช่ไหม
พี่จำรหัสผ่านได้ไหม
ไม่รู้ก็ยังว่า ไม่รู้ว่าแกใช้อะไร
แม่ชื่ออะไรคะคุณพ่อเมื่อกี้ชื่ออะไร
เยี่ยม
พิมพ์เลยค่ะ งั้นหนูจะเข้าอีกครั้งละ ถ้าพี่จำไม่ได้
เอา ก็รหัสผ่านไม่ได้ไงแต่ว่าผมมีอีเมล
มันก็จะมีเพื่อนมาเหมือนเดิม
ไม่มีอีเมลกู้คืนได้นะ
พี่ลองใส่สิ
อีเมลอยู่ไหน คือไม่ต้องไปสมัครใหม่ครับคือผมกดกู้จากบัญชีเดิม
มัน นี่ค่ะ
ได้ไหม
มันจะบอกว่าเดี๋ยวนะคะ
มันจะมีอยู่นะ
เข้าสู่ระบบเลย
ไม่ ต้องสมัครใหม่เพราะมันมีบัญชี
มันไม่สมัครใหม่พี่แล้วก็พี่ กู้จากไหนเฟซไลน์ เบอร์เดิมลองเข้าดู
หมายเลขโทรศัพท์
หมายเลขโทรศัพท์พี่ลองเข้าไปดูกดของพี่เข้าไป
เอามันก็ได้ถ้ามันยืนยันก็คือได้นะใช่ไหม
มันจะมีมาหมายเลขมาแล้วให้ลูกค้าใส่
นี่คือบัญชีของคุณใช่หรือไม่ใช่แล้วนี่คือบัญชีของฉัน
ใช่ใช่แล้วฉันน่ะมันจะให้ใส่รหัสที่หนูบอกเมื่อกี้
ก็ลืมรหัสผ่านนี่ไงครับ
ก็นั่นแหละหนูมีทางลัดอีกอันหนึ่งที่พี่น่ะ หนูให้พี่สร้างใหม่แล้วใส่แล้วเพื่อนเก่าพี่ก็จะกลับมา
อ้าวเหรอ
มันเป็นรหัสอีกลัดอันหนึ่งคือเราทำยังไงจะได้เพื่อนเดิม
อ้าวเหรอครับเอ้าผมไม่รู้โอ้ย
ค่ะ อันนี้หนูก็ไม่รู้พี่ว่าพี่จำรหัสได้
ผมก็นึ กว่าจะให้ผมสมัครไหม มันก็ต้องไปขอเพื่อนใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ต้องเขาจะเห็นเราเราก็จะได้เพื่อนเก่ามา
อ่า ใช่ จ้า
จัดไป
โอ้เฟซพี่มาแล้วนี่
เฟซไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมเฟซมันใช้แต่เบอร์
อืมนี่ไง
ใช้แต่เบอร์ครับ แต่ผมไม่รู้รหัสแกเหมือนกัน
เอาเฟซก่อนก็ได้ เฟซเบอร์เมื่อกี้อ่ะ เบอร์เมื่อกี้อ่ะ
เบอร์เมื่อกี้เลยครับ
เผื่อมันลิงก์กับไอ้
ไลน์เหรอ
ไลน์พี่ใช่ค่ะ
เหมือนจะไม่ลิงก์นะผมเคยเข้าไปดูในรายละเอียดอยู่แกไม่ลิงก์ เพราะรหัสผ่านใหม่
เบอร์นี้อยู่ไหนคะเบอร์นี้อยู่นี่เนาะ
ใช่ก็เบอร์นี้
มันยังไม่ส่งรหัสมาให้
ติ้งน้องอยู่เมื่อกี้
ที่น้องมันเป็นอีกตัวหนึ่ง
เหรอ ของไลน์เหรอ
อันนี้ของไลน์
นี่ไง เฟซไม่ใช่ อ๋อช้าใช่ไหมนี่ช้าใช่ไหม
อ่า
แต่ต้องรอ
ใช่
มาอยู่ใช่ไหม
ใช่ ไม่ป้อนรหัสมาให้เลย เบอร์เฟซก็เป็นเบอร์นี้เลยเนาะ รหัสยืนยัน
เบอร์นี้นะผมไม่รู้ว่าแกใช้เบอร์ไหนนะแต่
แต่ว่าถ้าใช้วาง
ไม่รู้ว่าแกตั้งอะไรนะแต่ผมคิดว่า
มันก็มาตามเบอร์นั่นแหละ1689
900ไม่ใช่เหรอเออ
อ่ะรอที เอาซัมซุงนะคะ
นี่รุ่นเก่าไหมครับ
ถูกไหมพี่
รหัสนั้นใช้งานไม่ได้โปรดลองใหม่อีกครั้ง
มาหามันเป็นรหัสหยังพี่เขาไปเบิ่งดู ที่มันส่งของความมา
168990 กดผิด
เออเอา จ้าเอาไซส์ไหมพี่ลบออก
168990ไม่ใช่ 900
เจ้าของไอ เอาเป็นซัมซุงเลยนะคะ แต่ว่ามันจะใหญ่กว่านี้นิดนึง
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะพี่ดำเนินต่อพี่ใส่รหัสเอาเองค่ะเพื่อจะเข้าหน้าจอ
อะไรก็ได้ใช่ไหม
อะไรก็ได้ค่ะ1 2 3 4อะไรก็ได้ พี่ป้อนมีแท็บอะไรบ้างซัมซุง
0857481080
เอา เรียง อ่านี่
เอาวันนี้ออนเดียวไปโรงเรียนเหรอคะ
ได้ไหมคะโอเคเหมือนเดิมตกลงค่ะอันนี้เยี่ยมอันนี้คือส่งรหัสมา
เยี่ยม ตกลง เริ่มต้นใช้งานเลยเนาะ
จ้าพี่ก็เหมือนเฟซเก่าพี่นั่นแหละ
ไม่เป็นไรครับ
อันนี้ที่เหลือไม่ต้องทำอะไร
วันหลังก็ได้ครับ
มันไม่มีแม่ค่ะ มันหมดค่ะ
หมดแล้วครับ
ใช่ค่ะ มีแต่ของ iPhone แหม
เอ้า
iPad ใช่ไหม
iPad
เท่าไหร่ครับ
ข้ามที่ข้าม
ข้ามไปก่อนเนาะ
จ้าน่ะอาม่าคือเก่า
ให้มันเข้าแบบนี้ก่อนเนาะ
จ้า
อนุญาตให้เฟซเข้าถึงตำแหน่ง
อนุญาตค่ะ
แต่ว่าปกติผมใช้คือ
อนุญาต
Galaxy ก็ นี่
ค่ะ
แท็บก็ สะดวก กว่า
โอเค จบ
อันแล้วแท็บล่ะไออันไอแอปเปิลเหรอคะ
A50 ใช่ไหม
ซัมซุงก็เบิดใช่ไหม จ้าจ้า เดี๋ยวอีกร้านหนึ่ง แป๊บนะคะ ได้แล้วพี่เลยจะไล่พี่พี่ก็ดึงเขาไล่
อะไรยังไม่เสร็จเหรอผมนึกว่าเสร็จไปแล้ว
ไล่ไม่เสร็จก็ต้องเอาตัวนี้แล้วก็ดึงจาก Messenger ค่ะดึงจากเฟซมันก็จะได้เพื่อนเก่ามันมาเราต้องทำเฟซก่อนใช่ค่ะ
อ้าวเหรอ อ๋อเดี๋ยวรอแป๊บนึง
มันถึงจะกู้คืนเพื่อนได้
โอ้โห
วันหลังก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่โทรให้เดี๋ยวพี่หาเบอร์อยู่ได้แล้ว
อันนี้เสร็จแล้ว
ถ้ามันมีเนาะ เดี๋ยวพี่ถามราคาให้
ร้านกาแฟก่อน
ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่
เหมียวเหมียวมีแท็บหยังบอแท็บซัมซุงแท็บ
นี่เสร็จ
ไอเปิลเอเปิลมีบอแอปเปิลแอปเปิล
เปลี่ยนแอปการส่งข้อความคุณไม่สามารถใช้บริการอย่าง
ของซัมซุงจักบาทแท็บ มีแท็บ A บอ แท็บ A มีไหม เดี๋ยวนะพี่คิวเขียนก่อนเดี๋ยวลูกค้ามา มีรุ่นไหนบ้างก่อน ที่295จะส่งเท่าไหร่นะ ฮะ โอเคจ้ะแล้วรุ่นไหนอีกแท็บ Apple Gen 8นะ อันนี้พี่ก็เข้าสู่ระบบ ลิงก์จากเฟซ
เอาลิงก์อย่างนี้คือทางลัดใช่ไหมนี่ ที่ว่าเมื่อกี้
อาจ จะใช่ค่ะพี่
อาจจะใช่ใช่ไหม แต่ไลน์ก็ยังเป็น กลุ่มเดิม กลุ่มเดิมเรายังอยู่ไหม
มันคือว่าให้มาลิงก์กับเฟซแปลว่าพี่บ่ได้ลิงก์กับเฟซด้วยนี่
ใช่มันไม่มันเหมือนมันได้ลิงก์นะ
เออ ก็คงจะเข้าเหมือนเดิมล่ะพี่ เข้าเป็นเบอร์โทรเหมือนเดิมแหละเอาใส่เบอร์โทรเข้าไป มันตอบตกลง
แสดงว่าเราต้องไปทำลิงก์ไว้
มันมากับเบอร์ค่ะพี่แล้วก็ พี่ก็จำไม่ได้พี่ก็สร้างใหม่ใส่เยี่ยมเข้าไปเพื่อจะได้ดึงเพื่อนมาเพราะว่าเราจำรหัสผ่านไม่ได้ลูกค้าต้องจำรหัสผ่านได้ แต่เราเอาเบอร์เป็นหลักค่ะ เราสร้างด้วยเบอร์ มันจะได้มา
กำหนดรหัสผ่านใหม่เลยเนาะ
จ้าก็ใส่รหัสผ่านใหม่
ไม่เอารหัสนี่แหละเดี๋ยวผมเพิ่มเข้าไป
โอเคจ้ะแล้วแต่
อีกตัวหนึ่ง
เอออย่างนี้ก็ได้มันจะได้ผ่านเร็วๆ